วันอังคารนี้เจอกัน เป๊ปยินดีต้อนรับอโมริมสู่พรีเมียร์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยินดีต้อนรับรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทั้งคู่เตรียมเผชิญหน้ากันในศึกแชมเปี้ยนลีกในคืนวันอังคารนี้ อโมริมจะย้ายมาทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หลังได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ เรือใบสีฟ้าจะลงสนามพบสปอร์ติ้งลิสบอนในคืนวันอังคาร นั่นหมายความว่ากวาร์ดิโอลาจะได้ต้อนรับกุนซือใหม่ของปีศาจแดงเร็วกว่าคนอื่น โดยกวาร์ดิโอลากล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ยูไนเต็ดและประเทศอังกฤษ ผมจะแสดงความยินดีกับเขาในวันอังคารหน้า เราเคยเผชิญหน้ากันมาแล้วเมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อนในแชมเปี้ยนลีก ผมไม่ใช่คนที่เหมาะสมนักในการให้การแนะนำกับเขา ยูไนเต็ดมีคนมากมายที่จะบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของสโมสร ผมไม่สามารถให้คำแนะนำอะไรกับเขาได้หรอก กวาร์ดิโอลาเคยเจอกับอโมริมมาแล้วในเกมรอบ สิบหก ทีมแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยซิตี้ถล่ม ห้า ประตูต่อศูนย์ที่โปรตุเกสก่อนเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ที่เอติฮัดสเตเดียม ทั้งหมดที่ผมพูดได้คือประสบการณ์ที่เราเคยเจอกันมา สอง ครั้งกับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อ หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลก่อน มันมีความกดดันที่ดีเลย ผมเคยคุยกับมาเตอุส นูเนสซึ่งเคยเป็นอดีตลูกทีมเก่าของเขามาก่อน เขาพูดถึงอโมริมในแง่ที่ดีมากๆ และคุณดูฤดูกาลนี้สิ เขายังไร้พ่ายและชนะทุกนัดในลีกโปรตุเกส ส่วนแชมเปี้ยนลีกก็คะแนนเท่ากับเรา ดังนั้นเขาคือผู้จัดการทีมในระดับสูง ผมได้ยินว่ายูไนเต็ดชื่นชอบเขา มันก็เพราะเขาคือผู้จัดการทีมที่เก่ง แมนยูไนเต็ดไม่เคยแต่งตั้งผู้จัดการทีมที่เหมือนกับเขาในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ผมไม่สามารถพูดได้หรอกนะ ว่าเขาไม่สามารถนำพายูไนเต็ดประสบความสำเร็จได้